Elon Musk CEO ของเทสลาเดินทางไปถึงปักกิ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ประกาศสู่สาธารณชน โดยคาดว่าการเดินทางไปประเทศจีนครั้งนี้จะมีการหารือเกี่ยวกับการเปิดตัวซอฟต์แวร์ Full Self Driving FSD และการอนุญาตให้ถ่ายโอนข้อมูลไปต่างประเทศ เทสลานั้นได้เปิดตัว FSD ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ Autopilot เวอร์ชันอัตโนมัติที่สุดเมื่อ 4 ปีที่แล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานในจีน ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกถึงแม้ว่าการใช้งานระบบ Autopilot จะเป็นความต้องการของลูกค้าก็ตาม ตั้งแต่ปี 2021 เทสลาได้จัดเก็บข้อมูลทั้งหมดในเซี่ยงไฮ้ที่รวบรวมโดยทางการจีนตามที่หน่วยงานกำกับดูแลของจีนกำหนดอย่างไรก็ตาม ก็ไม่ได้มีการถ่ายโอนข้อมูลดังกล่าวกลับไปยังสหรัฐอเมริกาในตอนนี้ Elon Musk กำลังต้องการการอนุมัติสำหรับการโอนถ่ายข้อมูลที่รวบรวมในประเทศต่างเพื่ออัปเดตอัลกอริทึมสำหรับเทคโนโลยี FSD โดย Elon Musk ได้โพสต์ลง X ว่าเทสลาอาจให้บริการ FSD แก่ลูกค้าในประเทศจีน อย่างไรก็ตามสื่อในประเทศจีนอย่าง CCTV ไม่ได้ระบุว่าการพบกันของ Elon Musk และลีชีอองจะมาหารือถึงเรื่องระบบ FSD หรือการโอนถ่ายข้อมูล Elon Musk ยังได้พบกับเรนฮองบินเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เป็นหัวหน้าสภาส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของจีน ซึ่งเป็นผู้จัดงานมอเตอร์โชว์อีกด้วย